เป็นประโยชน์แก่พระเจ้าพระสงฆ์หรือแก่ผู้ใดก็ตามเสียสละลงไปเรียกว่าให้ทานให้ทานต่อกันนี้เรียกว่านิสัยของชาวพุทธเรา ไปที่ไหนไม่อดอยากชาวพุทธเรา เพราะต่างคนต่างเป็นผู้เสียสละด้วยกันเฉลี่ยเผื่อแผ่ต่อกันได้ไม่อดตาย เนี่ย คนมีศาสนาไปที่ไหนไม่อดตายมีความสนิท ติดพันกันโดยไม่ต้องถามถึงชาติชั้นวรรณะความดีหากประกาศประสานกันให้สนิทสนมกันไปเอง คนเราไม่จำเป็นจะต้องถามถึงชื่อถึงเสียงถึงบ้านถึงเรือนสถานที่อยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามขอให้มาคบกัน ด้วยนิสัยแห่งการเสียสละแล้วจะสนิทสนมกันทันที อย่างพวกเราทั้งหลายมาอยู่ร่วมกันเวลานี้ใครรู้จักสถานที่บ้านเรือนกันชื่อนามกันเมื่อไหร่ เรายังมาอยู่ด้วยกันเป็นความสนิทสนมตายใจกันได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายพระ สนิทสนมกันได้นี่คือความเป็นธรรมของเรา ความเป็นธรรมก็แตกแยกออกมาเป็นทาน การเสียสละ ความเสียสละจึงเป็นเรื่องใหญ่โตมากพระพุทธเจ้ายก นี้เป็นฐานเบื้องต้น ในแดนแห่งพุทธศาสนาเลยทีเดียว คือการให้ทานขึ้นต้นนี้ให้ทานก่อนแล้ว แม้พระพุทธเจ้าเองที่ตรัสรู้ก็เพราะทรงบำเพ็ญการให้ทานมาเสียมากต่อมากนั่น ทานจึงขึ้นต้นสำหรับพุทธบริษัทของเราจากนั้นก็รักษาศีล คำว่าศีลก็คือธรรมประเภทหนึ่งที่เราจะรักษากายวาจาความประพฤติของเราไม่ให้กระทบกระเทือนเป็นความเสียหายเสียหายแก่ ตัวเองและผู้อื่น เป็นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เหล่านี้เป็นความกระทบกระเทือนต่อสมบัติและจิตใจของคนอื่นได้โดยลำดับลำดาท่านประกาศสอนไว้สำหรับฆราวาสเหล่านี้มีเพียงห้าข้อเท่านั้นก็น่าจะปฏิบัติได้นะ ตั้งแต่ปานาถึงสุรา มันน่าจะปฏิบัติได้การปฏิบัติข้อศีลข้อห้านี้ยิ่งทำโลกให้เย็นไปไหนตายใจกันได้หมด มีศีลเพียงห้าข้อเท่านี้ไปไหนตายใจกันไปได้คนเรา อันนี้ไม่มีศีลนะสิ ไปไหนว่าแวกคลอนแคลนไว้ใจกันไม่ได้คอยแต่จะ ทำลายกันทำลายกันท่านจึงสอนให้มีศีล เพื่อให้เป็นที่ตายใจในตัวเองเชื่อตัวเองได้ต่างคนต่างมีศีลต่างคนก็เชื่อตัวเองและเชื่อซึ่งกันและกันได้นี่ศีล นะนี่ควรจะมีใน ตัวของเราแต่ละคนละคนหากไม่ได้เต็มสัดเต็มส่วน ข้อใดที่มันกระทบกระเทือนกันเร็วที่สุด รวดเร็วที่สุดใกล้ชิดติดพันกันที่สุดก็ให้เรารักษาข้อนั้นให้ดี เช่นอย่างปาณานี่ฆ่ากันไม่ได้นะ เกิดความกระทบกระเทือนโลก แตกไปทันทีเลยนี่ให้ท่านจึงวางกฎหมายไว้ จากศีลธรรมมาแล้ววางเป็นกฎหมายห้ามไม่ให้ฆ่ากัน ปรับโทษถึงขั้นประหารชีวิตลงมาเนี่ย ศีลข้อนี้ก็เป็นความกระทบกระเทือนเช่นเดียวกันเมื่อทำลายศีลข้อนี้แล้วก็เรียกว่าทำลายโลกด้วยกัน อทินนาทาน สมบัติแต่ละชิ้นละชิ้นนี้มีใครเป็นเจ้าของกันทั้งนั้นมีความรักความสงวนต่างคนต่างให้สิทธิ์ต่อ สมบัติของกันและกันไม่ล่วงล้ำเขตแดนของกันและกันแล้วโลกก็อยู่เย็นเป็นสุข ข้อที่สามก็กาเมสุมิจฉาจารตัวนี้ร้ายแรงมากนะ หากเราไม่ได้ศีลข้อใดขอให้ได้ข้อนี้เป็นสำคัญ มัดเราซึ่งเป็นนักโทษเสาะแสวงหาแต่โทษแต่กรรมตลอดเวลาให้มันอยู่ในเงื้อมือของเรา อย่าให้มันดีดมันดิ้นจนเกินไป เพราะกิเลสตัวนี้เป็นตัวหน้าด้านรุนแรงไม่รู้จักเป็นจักตายไม่รู้จักบาปจักบุญไม่รู้จักเขาจักเราไม่รู้จักสูงจักต่ำคือกิเลสตัวนี้ให้บีบบังคับลงให้ได้ทุกคน ทั้งหญิงทั้งชายยิ่งเป็น ครอบครัวผัวเมียกันโดยแล้วยิ่งผูกมัดให้ติด อยู่กับตัวจะให้ห่างเหินจากตัวได้ถ้าห่างเหินไปนิดหนึ่งเนี่ยสามีก็จะไปเสาะแสวงหาอีหนูนอกบ้านแล้วนั่น แล้วก็จะเอาฟืนเอาไฟมาเผาหัวอกภรรยาเอาภรรยาเป็นลิงอีกเผลอผัวเผลอไม่ได้โดดไปหาไอ้หนุ่มอีกอันนี้ก็เอาฟืนเอาไฟมาเผากันอีกนี่แหละตัวนี้มันรุนแรงนะจึงพากันตั้งอกตั้งใจรักษาจริงๆไม่ว่าใครก็ตามให้มีความเข้มงวดกวดขันนี่เราพูดเฉพาะคู่สามีภรรยาซึ่งเป็นที่รักที่สงวนสมบัติอันนี้เป็นสมบัติที่รักสงวนอย่างมาก อย่างอื่นใช้ร่วมกันได้แต่อันนี้ใช้ร่วมกันไม่ได้เป็นโลกแตกทันที แต่ในสมัย ที่โลกแตกมาโดยลำดับอยู่แล้วนี้ก็ไม่แน่นักนะ อาจจะไปหาเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียเปลี่ยนรถเปลี่ยนชาติไปต่างๆก็ได้อยู่กับเมียเรานานๆรสชาติมันค่อยสึกค่อยหลอค่อยจืดไปแล้วไม่ค่อยมีรสมีชาติอาจไปหาเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมียกันก็ได้เพราะสมัยทุกวันนี้มันเป็นสมัยจรวดดาวเทียมลามปามไปจากผัวจากเมียศีลธรรมไม่มีความหมายแล้วก็ได้ แต่สำหรับเราเป็นผู้มีศีลธรรม อยู่แล้วประจำใจขอให้เข้มงวดกวดขันในศีลข้อนี้ให้ดี อย่าให้มันลุกลามไปได้ถ้าปล่อยมันแล้วก็เหมือนปล่อยเชื้อไฟเข้าหาไฟ ไฟจะเผาไหม้เราตลอดเวลา เอาจนกระทั่งถึงตกนรกทั้งเป็นทีเดียว นี่แหละตัวนี้สร้างบาป หนักมากกว่าทุกอย่างเอาฟืนเอาไฟมาเผาหัวเผาเมียเผาหัวอกกันสมบัติเงินทองเข้าของอันใดที่มีมากน้อยซึ่งเราถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเมื่อตัวนี้เขาไปทำลายแล้วแตกกระจายไปหมดไม่มีอะไรมีคุณค่ามีแต่ไฟเผาหัวอกกันเท่านั้นจึงต้องได้ระมัดระวังรักษาศีลข้อนี้ให้ดีให้เชื่อพระพุทธเจ้าอย่าเชื่อกิเลสตัวหน้าด้านของเรา มันจะพาล่มพาจมกันสดสดร้อนๆนี่แหละหัวเมียแตกจากกันก็เพราะไฟกองนี้แหละให้อยู่สนิทกันก็เพราะศีลข้อนี้บังคับไว้ผัวเมียอยู่ด้วยกันตลอดวันตายไม่วันจืดจางห่างเหินกันเลยคือศีลธรรมครอบครองเอาไว้ถ้าให้กิเลสตัวหน้าด้านนี้มันไปเป็นเจ้าอำนาจแล้วแตกก็จะกระจายจากนี้แล้วลองไปสร้างนรกเผาหัวตัวอีกอยู่ในนรกอีกกับอีกกันก็ขึ้นมาไม่ได้เพราะกิเลสตัวนี้มันรุนแรงเวลาลงนรกไฟนรกเผาก็รุนแรงเหมือนกันให้พากันระมัดระวังนี่แหละศีลควรมีไว้ประจำตัวของเราทุกคนทุกคน แล้วการภาวนานี่คือหลักแห่งชาวพุทธเราประจำคำว่าถือศาสนาพุทธ คำว่าศาสนาพุทธต้องมีจุด มีที่ยึดที่เกาะมีเครื่องหมายแห่งความเป็นพุทธ เมื่อมีคนถามว่าถือศาสนาอะไรว่าศาสนาพุทธแต่เวลาถามถึงพุทธแล้วไม่รู้เรื่องรู้ราวสุดท้ายก็เป็นถือศาสนาพุทธอย่างลอยๆอยากทำบาปทางกรรมตามอำนาจแห่งกิเลสตัณหาประเภทใดบ่งการก็ทำไปตามนั้นตามนั้นเลยไม่มีจุดมี มีแดนทั้งๆที่ว่าถือศาสนาพุทธนี่อย่างนี้ไม่มีหลักเกณฑ์จึงขอมอบหลักเกณฑ์ให้พี่น้องทั้งหลายยึดไว้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ คำว่าหลักของชาวพุทธให้มีใจเป็นที่ตั้ง มี บทธรรมเป็นเครื่องกำกับใจ ดังเขาภาวนากันทั่วๆไปนั่นแหละเรียกว่าเขามีศาสนาพุทธเราไปที่ไหนให้มีความระลึกรู้ถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมหรือพระสงฆ์ หรือระลึกถึงความล้มความตายของเราเราจะได้รู้เนื้อรู้ตัวในขณะที่ระลึกถึงความตาย จะได้ชะงักใจลงชั่วคราวไม่ดีดไม่ดิ้นจนเกินไป หรือระลึกพุทโธก็ได้ เราทำหน้าที่การงานใดอยู่ก็ตามจิตใจระลึกได้คิดได้ทั้งนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเรา น้อมจิตเข้ามาระลึกถึงธรรมคือพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ หรือมรณะนัสติคือระลึกถึงความตายก็ได้ ให้มีเป็นหลักใจของเรานี่เรียกว่าถือพุทธ มีธรรมเป็นหลักใจ เรียกว่าใจมีหลักมีเกณฑ์ใจมีพุทธถือศาสนาพุทธถูกต้องแล้วถ้ามีแต่ว่าถือศาสนาพุทธเพียงลมปากเท่านั้นใจก็ไม่ได้หลักได้เกณฑ์อะไรเลยให้พากันระมัดระวังแล้วเอาพุทธนี่เข้ามาสู่ใจทุกคนสมชื่อสมนามว่าเราถือพุทธ เวลานี้รู้สึกว่าชาวพุทธเรานี่เหลวแหลกมากนะทางด้านจิตใจไม่ค่อยมีหลักยึดเลยดิ้นดีดไปตามวัตถุนี้จนหาประมาณไม่ได้นะ วัตถุนั้นเป็นที่อาศัยของร่างกายเวลามีชีวิตอยู่เท่านั้นนะ ไม่ได้เป็นของจริงของจังอะไรเลยเวลาชีวิตหาไม่แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งเป็นด้านวัตถุก็พังไปตามร่างกายที่พังลงไปแล้ว ไม่เกิดประโยชน์อะไร ทีนี้ใจซึ่งเป็นของไม่ตายเป็นนักท่องเที่ยวดังที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีหลักยึด ว่าถูก บาปถูกกรรมที่เรานั่นแหละสร้างเองพาถลำลงไปนรกเสีย ไม่มีหลักยึดไม่มีเรือนใจจึงต้องสร้างเรือนใจเอาไว้เช่นการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนานี้คือสร้างเรือนใจให้ใจได้ยึดได้เกาะได้อาศัยไปพบหน้าใจจะไปด้วยบุญด้วยกุศลไม่ได้ไปด้วยวัตถุเงินทองเข้าของ ไรนาสาโทอะไรนะเขาอยู่ของเขาอย่างนั้นแหละ เราเพียงไปยึดว่าเป็นเจ้าของภาคภูมิใจตื่นเต้นในสมบัติเหล่านั้น ทั้งๆที่เป็นลมลมแรงแรงไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยส่วนศีลธรรมซึ่งควรจะมีความภาคภูมิใจและภูมิใจและลึกไว้ภายในจิตใจนี่กลับไม่สนใจเสียนี่เรียกว่า เราพลาดไปแล้วในชาตินี้นะขอให้มีพุทธประจำใจ ธรรมก็ดีสังก็ดีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้มีเป็นหลักใจของเรานี่เรียกว่าชาวพุทธเรามีหลัก ถือศาสนาอะไรถือศาสนาพุทธ พุทธคืออะไรคือพุทโธว่างี้ออกให้เขาฟังจะบ้างหรือธัมโมหรือสังโฆนี่คือหลักใจของเราให้ถือประจำไว้สำหรับเราเป็นชาวพุทธอย่าถือลมๆแรงๆนี่แหละการแสดงธรรมให้พี่น้องทั้งหลายฟังนั้นรู้สึกว่า หลวงตารู้สึกว่าเป็นห่วงมากจริงๆนะ ทางด้านจิตใจนี่เหลวไหลเอามากชาวพุทธเราพากันดีดกันดิ้นแต่ด้านวัตถุซึ่งไม่ค่อยมีสาระอะไรแล้วยิ่งแข่งกันด้วยนะทางด้านวัตถุใครก็ อยากได้อยากมีอยากร่ำอยากรวยชิงดีชิงเด่นลมลมแรงแรงอันหาสาระไม่ได้เลยตายแล้วไม่มีอะไรติดตัวตื่นลมตื่นแรงกันไปอย่างนั้น จึงควรระลึกถึงใจของเราแล้ววันหนึ่งเวลาจะหลับจะนอนต้อง ให้ได้ภาวนาเอาให้บังคับตัวเองนะตั้งแต่ตั้งแต่บัดนี้ต่อไปหลวงตาจะให้อุบายวิธีการ ข้อบังคับจิตใจเพื่อสร้างคุณงามความดีและสร้างหลักใจแก่ตัวของเราเอง วันเวลาจะหลับนอนนั้นเป็นเวลาที่ทอดอะไรตายอยากในกิจการงานทั้งหลายทุกอย่างแล้ว มีแต่จะนอนพักผ่อนให้สบายธาตุขันธ์ของเราและจิตใจในเวลาหลับนอนเท่านั้น ก่อนจะหลับจะนอนให้ไหว้พระระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือศาสดาองค์เอกนับแต่พระพุทธเจ้าของเราไปโดยลำดับกระเทือนทั่วพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ธัมโมสังโฆ กราบพระสวด ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามีสวดมนต์เราจะได้สูตรใดคาถาใดแล้วก็สูตรให้มีสติกำกับกับการสวดมนต์ด้วย มีสติกำกับกับการไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยแล้วนั่งภาวนา เอาบังคับ เพียงสิบนาทีไม่ขอมากละขอพี่น้องทั้งหลายภาวนาสงบใจด้วยธรรมบทใดก็ตามดังที่กล่าวแล้ว นั่งภาวนาจะพับเพียบขัดสมาธิอะไรก็ได้สำคัญที่คำภาวนาเป็นคำบริกรรมนั้นให้มีสติ กำกับเวลานั้นอย่าคิดสายแสไปในแง่ใดๆซึ่งเป็นอำนาจของกิเลสฉุดลากไป บังคับใจให้อยู่กับคำบริกรรม ใครภาวนาทำบทใดให้อยู่กับคำบริกรรมนั้นเช่นพุทโธก็ดีธัมโมหรือธรรมบทใดก็ตามให้มีสติอยู่กับธรรมห้ามจิตไม่ให้ไปคิดออกไปนอกจากบทธรรมที่กำหนดให้เท่านั้น แล้วบังคับไว้ให้ได้สักสิบนาที อันนี้จิตใจของเราจะสงบเข้ามาสงบเข้ามาเมื่อได้คำบริกรรมเป็นที่ยึดที่เกาะด้วยความมีสติอยู่แล้วใจจะสงบเย็นบางราย อาจจะสงบลงไปจนกระทั่งถึง แดนอัศจรรย์ในขณะนั้นก็ได้อัศจรรย์ในสมาธิก็อัศจรรย์ประเภทหนึ่งสำหรับเราไม่เคยได้เห็นธรรมะที่สูงกว่านั้นเพียงได้ ความสงบครู่เดียวเท่านั้นจะรู้สึกมีความตื่นเต้นภายในใจ ใจได้ฝังลึกในเรื่องบุญเรื่องกรรมจิตเพียงสงบเท่านั้นจะแปลกประหลาดอยู่ทั้งวันนะถึงจะผ่านไปแล้วก็ตามเราทำงานใดๆอยู่ก็ตามเราจะลึกเห็นติดใจอยู่กับความสงบในเวลาเราภาวนานั้นตลอดไปเลยนี่แหละอำนาจแห่งใจที่สงบลงไปด้วยการภาวนาจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ภาวนาเอาทุกวันตั้งวินัยตั้งกฎ กฎข้อบังคับเรียกว่ากฎของธรรมบังคับเราผู้ขี้เกียจขี้คร้านไม่เอาไหนให้มีธรรมเวลานั้นภาวนาพุทโธให้ได้สักสิบนาทีเป็นอย่างน้อย ต่อไปเมื่อได้ผลแล้วไม่ต้องบอกแล้วไอ้นั่งภาวนาสิบนาทีนั่นน่ะฟาดมันจนกระทั่งตลอดรุ่งก็ทำได้ ไม่สงสัยนะเพราะความสมัครใจเสียอย่างเดียวเท่านั้น ทำได้ทั้งนั้นถ้าความไม่สมัครใจนี้มันดีดมันดิ้นทุกอย่างกิเลสลากไป ทุก โลกทุกสงสารกี่ทวีปก็ไม่ทราบนะนี่ที่กิเลสลากจิตใจของสัตว์โลกให้ไปได้รับความทุกข์กลับเข้ามาเผาตัวเองมีประจำ วันหนึ่งวันหนึ่งมีอยู่ทุกหัวใจนี่แหละใจไม่มีธรรมย่อมสร้างความเดือดร้อนแก่ตนเพราะอำนาจของกิเลสฉุดลากไปทำความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นแหละเวลาเราจะนอนขอให้ได้ภาวนา วัน วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าให้ขาดให้นึกนี่ พูดถึงว่าผู้ไม่เคยทำ อย่างน้อยขอให้ได้วันหนึ่งสิบนาทีหากจะแปลกประหลาดวันเวลาใดเวลาหนึ่งวันใดวันหนึ่งจนได้นั่นแหละเมื่อจิต กับคำบริกรรมติดแนบกันมีสติเป็นเครื่องบังคับแล้วไม่ให้จิตออกไปทางอื่นก็จะมีอารมณ์ของธรรมหล่อเลี้ยงจิตใจโดยเฉพาะ แล้วใจก็จะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมาเมื่อธรรมมี คำบริกรรมเป็นต้นคุ้มครองรักษาอยู่แล้วจะแสดงความแปลกประหลาดขึ้นมาจากใจของเราเอง เมื่อได้แสดงขึ้นมาแล้วเขามีแก่ใจความมุสาพยายามตลอดเวลาเวลาจะภาวนาเท่าไหร่ไม่ต้องบอก เป็นความดื่มดื่มของใจเองทำจนกระทั่งพอใจแล้วถึงจะหยุดจากการภาวนานี่คือการภาวนาได้ผลอย่างนี้นะ เบื้องต้นต้องบีบต้องบี้มันไม่บีบไม่บี้ไม่ได้เพราะกิเลสมันหนามันแน่น มันฟัดมันเหวี่ยงเราไม่ให้ทำความดีเช่นอย่างจะนั่งภาวนาเนี่ยเหมือนจะเอาไปฆ่านะเออร้องแงกแงกแงกเหมือนหมาถูกฝนนั่น เคยเคยเห็นไหม ถ้าไม่เคยเห็นไปบ้านนี้ไปจูงหมาใส่ฝนนะ จูงมันออกไปนอกบ้านไปใส่ฝนเวลาฝนตกหนักๆนี่มันจะร้องแงกแงกแงกอันนี้ก็เหมือนกันจูงเราเข้าห้องพระภาวนานี่จะร้องแงกแงกแงกเสียงว่าวันนี้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านี่แงกแงกขึ้นมาแล้ววันนี้เหนื่อยมากแงกแงกขึ้นมาแล้ว อ๋อ วันพรุ่งนี้ก็จะมีงานอีกแล้วยิ่งยิ่งจะมีงานหนักไม่มีเวลาจะภาวนาเนี่ยเนี่ยเสียงแงกแงกขึ้นมาแล้ว เสียงตัวนี้มันเสียงดิ้นออกจากธรรมกิเลสลากมันไปนั่นน่ะแล้วแงกแงกแงก นี่แหละขั้นเวลาต่อไปเราทำ บังคับได้โดยลำดับแล้วเรื่องเหล่านี้จะหายไปเลยมีแต่ความสมัครใจพอใจ อำนาจของธรรมนี้ไม่ใช่เล่นๆจึงเรียกว่าธรรมอัศจรรย์ขอให้ได้สัมผัสใจของใครเข้าไปเถิด จะปรากฏเช่นเดียวกันไม่ต้องไปถามใครเลย ขอให้ถือคำบริกรรมนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นสักขีพยานที่จะยังธรรมทั้งหลายเป็นส่วนผลให้เกิดขึ้นจากการภาวนาด้วยความเข้มแข็งของเราเราจะปรากฏขึ้นโดยไม่สงสัยธรรมะเป็นอากาลิโกรอให้ผลตลอดเวลาสำหรับผู้ทำต้องได้แน่ๆไม่วันใดวันหนึ่ง แล้วก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นพื้นฐานแล้วที่นี่เป็นเครื่องยั่งจิตใจของเราได้ลึกลงไปเป็นลำดับลำดานี่เรียกว่าการภาวนาให้ได้ผลปรากฏขึ้นที่ใจใจจะได้หลักได้เกณฑ์สมนามว่าเราเป็นชาวพุทธจากนั้นความรู้ของเราที่เด่นดวงในขณะภาวนานั่นแหละมันจะอย่างทราบถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไปโดยหลักธรรมชาติเพราะธรรมชาตินี้เมื่อเวลาก้าวเข้าไปแล้วมันเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ออกจากใจดวงนี้เป็นแต่เพียงว่าใจดวงนี้เวลานี้ยังชำระพิษภัยมันยังไม่หมดมันจึงพาให้มืดให้บอดให้ปฏิเสธอรรถธรรมไม่สนใจในอรรถในธรรมไปสนใจในเรื่องฟืนเรื่องไฟคือเรื่องของกิเลสนั้นไปเสียให้เราบังคับที่เราเป็นเจ้าของของตัวเราของใจเราเราอยากดิบอยากดีเราต้องบังคับเราเพื่อความดีความดีด้วยธรรมจะผิดเสียหายที่ตรงไหน พากันทำอย่างนี้เวลาทำไปแล้วผลปรากฏนี่จะมีความกระหยิ่มยิ้มย่องตลอดเวลานะ รสของธรรมไม่ได้เหมือนรสของโลกทั้งหลายที่ผ่านมาด้วยกัน รสอันนี้จะแปลกประหลาดชนะรสทั้งหลายโดยประการทั้งปวงได้เป็นลำดับลำดาเพราะฉะนั้นถึงขั้นเลิศเลอได้สินี่หลักธรรมรสของธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวงนั่นแต่นี่มันมีแต่รสกิเลสชนะเรื่องของธรรมรสของธรรมเลยไม่ปรากฏกับใจของเรา ก็ศาสนาก็เลยเป็นของเล่นไปเสียเป็นตุ๊กตาเครื่องเล่นของเด็กไปเสียไม่เป็นของจริงของจังเข้าห้องก็มีตั้งแต่พระพุทธรูปเต็มห้องเต็มหับแต่เจ้าของขี้เกียจเหมือนหมาตายใช้ไม่ได้นะอย่างนั้นนี่ละยังไม่เห็นใจเป็นของอัศจรรย์สิ่งทั้งหลายก็เลยเป็นของไม่ของ เป็นตุ๊กตาไปหมดเสียนะ ที่กิเลสมันเสกให้ของดีเป็นตุ๊กตาแต่เสกกิเลสซึ่งเป็นเหมือนมูดเหมือนคูดเป็นเงินเป็นทองไปเสียเวลานี้เป็นอย่างนั้นจิตใจของเราจึงดีดจึงดิ้นกับมูดกับคูดที่กิเลสมันเป็นตัวกิเลสโดยตรงอันทองทั้งแท่งได้แก่ธรรมไม่ค่อยสนใจกันวันนี้แสดงให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเงื่อนหรือแนวทางแห่งศาสนาที่ว่าเลิศเลิศยังไงให้มันเห็นในหัวใจของเรานี่ยิ่งชัดเจนพระพุทธเจ้าไม่ต้องถามถึงท่านปรินิพพานไปนานเท่าไหร่ไม่ถาม ธรรมชาติ คือธรรมที่เกิดขึ้นกับใจแล้วนี่จะบ่งบอกกันเองถึงพระพุทธเจ้ายิ่งรู้ธรรมแจ้งชัดเข้าไปเท่าไหร่เลยประหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ต่อหน้าต่อหน้าต่อหน้าเรื่อยไปยิ่งฟาดถึงธรรมขั้นบริสุทธิ์พุทโธพระพุทธเจ้ากับธรรมชาตินี้เป็นอันเดียวกันแล้วนั่น จะถามหากันทำไมเมื่อถึงขั้นนั้นแล้วนี่ละธรรม ยังผลให้ผู้ปฏิบัติเป็นได้รับเสวยตลอดมาตลอดมาเรื่องการปฏิบัติธรรมนี้เบื้องต้นลำบาก ต้องฝ่าต้องฝืนกันเพราะกิเลสมันหนามันสร้างขวากสร้างหนามสร้าง กำแพงกั้นไว้แม้เราก้าวเดินเข้าไปสู่ศีลสู่ธรรมแหละ เราต้องได้บุกกำแพงความขี้เกียจขี้คร้านความท้อแท้และความตะหนี่ทีเหนียวออกเพื่อให้ทานก็ออกศีลก็ออกได้ภาวนาก็ก้าวเดินออกได้แล้วเป็นธรรมขึ้นมาเป็นธรรมขึ้นมาจากนั้นก็ราบรื่นดีงามในการปฏิบัติของตัวเองใจของเราก็มีสาระสาระไปที่ไหนก็ยิ้มยิ้มย่องในชาตินี้เรามีชีวิตอยู่เราก็ไม่เดือดร้อนเพราะใจมีเรือนใจคือธรรมมีอยู่ในหัวใจแล้วแล้วใจมีหลักแล้วแล้วสบายสบายตายไปข้างหน้าไม่ต้องถามใจดวงนี้เราจะไปพบหน้าใจดวงนี้ภูมิใจในตัวเองแล้วจะไปเสียใจที่ไหนมันก็รู้ชัดภายในใจการปฏิบัติธรรมเฉพาะอย่างยิ่งด้านจิตภาวนานี่เห็นประจักษ์จริงๆนะอืมตั้งแต่เบื้องต้นจิตล้มลุกคลุกคลานก็รู้ว่าจิตหยาบขั้นต่อไปจิตได้หลักได้เกณฑ์ก็มีกำลังวังชามีทุนขึ้นมาจากนั้นก็เป็นกำไรเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นภายในหัวใจไม่ต้องสงสัยแหละที่นี่ถามหาใครที่ไหนมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่หัวใจนี่แล้วถามหาอะไรนั่นใครจะสงสัยใครเชื่อไม่เชื่อก็ตามเราเป็นผู้ทรงไว้แล้วซึ่ง มรรคผลนิพพานเต็มหัวใจของเราแล้วไปถามใครที่ไหน นั่นแหละธรรมพระเจ้าสอนลงไปด้วยสันทิฏฐิโก ประกาศภายในตัวของเราให้รู้เองเห็นเองด้วยการปฏิบัติของเราจึงต้องอุตส่าห์พยายามทุกคนอย่าเห็นโลกเห็นกิเลสเป็นของสำคัญมากทุกจะเผาไปเรื่อยๆนะแล้วมีกำหนดกฎเกณฑ์นะชาตินี้เราก็ได้รับความทุกข์ความลำบากพอพอประมาณนะชาติมนุษย์ไม่เหมือนชาติสัตว์อื่นนะ ยังพออยู่พอเป็นพอไปมีร้อนบ้างเย็นบ้างมีสุขบ้างทุกข์บ้างเจือปนกันไปแต่ สัตว์ประเภทอื่นนั้นมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายเสี่ยงแต่ภัยแต่เวรตลอดแล้วยิ่งเป็นสัตว์นรกแล้วถูกเผาตลอดเวลาเราอยากไปตกนรกหรือ ยังให้มันเผาตลอดเวลาหรือเราเป็นมนุษย์ใครจะฉลาดยิ่งกว่ามนุษย์ศีลธรรมเครื่องฉุดลากขึ้นมาจากหล่มลึกคือ